ใส่มอไซค์ มอไซค์อยู่ไส ฮะ โทรศัพท์
เสีย
เสียอีกแล้ว คือเก่า
เสียตลอด
บ่ต้องหามอไซค์ของหนา ไปไสเมื่อคืน เมื่อวานไปไส จำได้อยู่บ่ ฮะ เมื่อวานไปไส ไปเมาอยู่ไส จำได้บ่
อ๋อ ไปหาสาธิต
ฮะ
ไปหาสาธิต
ไปหาสาธิต แน่ใจ สาธิต ใช่ สาธิตมันอยู่นี่เมื่อวาน สิไปหาสาธิตได้จั่งใด
ไป สาธิตนอนอยู่นี่
แล้วไปหาอยู่ไสบัดนี้
ผมไปบ้านสาธิต
ไปหาผู้ใด
เอ้า พี่ใหญ่เราอยู่ เอาบ่ลุงเราอยู่หั่นเนาะ
มันคือจักเขา
บ่จักจั่งใด ผมไปเทื่อเนาะ
อยู่ไสมอไซค์บัดนี้
ก็สิจอดอยู่หั่นตั๊ว
หาบ่เห็นเลย เขาไปเบิ่งแล้วคือบ่เห็น ไปส่งสาธิตเมื่อวานนี่มื้อแลง
เอ๋
แล้วก็อันผู้ใหญ่บ้านมันวีก็โทรมา หาผู้ใหญ่บ้านมันได้เขียน มันไปกวนนางรำเขาแม่นบ่
นางรำไสเนาะ
นางรำแห่บุญผะเหวด มึงไปกวนเขา ผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาหานั่น
บ่
บ่ว่าละ ขายหน้าขายตา
เออ
เมาแล้วก็ โอ้ย มึงนี่เนาะ โทรศัพท์ก็เสีย มอไซค์ก็จักไปไส บ่เซากินบ่หัวหน้า คันสิกินแนวนี้ ก็ว่าต้องให้กินเบียร์หยังวะ จำหยังบ่ได้เลย มืดตึ๊บ จำได้แต่ว่าไปบ้านสาธิตบ่ ภาพตัดเลย บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยบัดนี้ เบิดจักขวด สิเมาไวแท้ ปวดหัวบ่นี่กูว่านี่ เป็นไงอาการ จั่งใดอาการ ถอนบ่ คิดบ่ออกเลยบาดนี้ ไปจั่งใดมาจั่งใด ฮะ เรียบร้อย เมายามใดเสียยามนั้น อ้าย แนมหน้ามาแนมเบิ่งกันนะ นี่ หน้าจักเป็นจังมานาน ไปไถกับขี้ดินมาติ ไปส่องกระจกเบิ่งกันนะ
สงสัย
ลาวล้มพร้อมบ่ ลาวล้มอยู่บ่
นี่นะ
บ่ เออ ลูกน้องเพิ่น เออ คักคือเก่า ยังต๊อกคนเดิม
เมา
เพิ่มเติมความเมา สโลแกนว่าจั่งใด๋ก่อน สโลแกน ลองว่าเบิ่ง ตังค์ไม่ออก ออกจากอาการ เอาเบิ่งสุดท้ายนี่เร็ว
ไว้
ตังค์ไม่ออก ออกจากอาการนะ หนึ่ง สอง สาม
ตังค์บ่ออก
เออ
บอกบ่ถืก
มันบ่แม่น
เมาอย่างเดียว
เออ แก้วเนี่ย
เมามันตบเนี่ย
เออ เรียบร้อย สวัสดี <laughs> นี่แหละพี่น้อง เรื่องเอานี่ของแท้ ของแท้
ตังค์ไม่ออก
ของแท้ต้องรุ่นนี้
ถอนไม่มี
เออ
เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียว เมาแล้วเรื้อน ไหลไปเรื่อย โอ้ ของแท้ของเพิ่นตัวนี้ มาตรฐานคือเก่า อ้าย